กับสวัสดี เอฟ ซี พี่ปานะอานะครับผมที่ติดตามสี่ลาวนะครับผมเออนอกเหนือจากสี่ลาวก็ มีสามลาวนะเมื่อวานใครตาม เมื่อคืนเนาะ ก็ หลังจากที่พลาดลาว เอ่อลาวพัฒนาไปเนาะครับเสียดายที่ เจาะแปดห้าหนึ่งนะครับ เข้ามาห้า คุณเจาะอะไรนะห้าแปดหนึ่งเนาะเข้ามาห้าหนึ่งหนึ่งเนาะ เข้าแค่เด่นแปดนะครับแปดห้าในตัวนี้แต้มไม่โดนอีกแล้ว วันนั้นไม่เอาแต้มมาแต้มมาพอดึงมา ดันหลุดเนาะแต่ว่ามาในสูตรสี่ทิศก็คือเข้าทั้งหนึ่งหนึ่ง แปดห้าเลยเนาะโอ้ย เสียดายมากเลย ทำไมแต้มไม่โดน ต้องดูกันใหม่ละส่วน ของหวานรอบดึกเมื่อวานลาวสตาร์ วี ไอ พี กาชาดฟาดหมดนะครับก็ เสิร์ฟกาแฟตอนเช้าประตูชัยเก้าห้านะครับโอ้โห ส่วนสันติภาพกับประชาชนนี่ผมลองเจาะแค่ในกลุ่มไลน์ก่อนนะ เออก็ใครอยาก ตามก็ บี ยู เค อาร์ ยู เอ็น เจ็ด นะครับ ตรงหน้าโปรไฟล์ผมก็จะมีแปะลิงก์ไว้อยู่นะลิงก์ไลน์ส่วนตัว ทักไปได้นะโอเค ทีนี้มาดูสีลาวก่อนนะครับ สีลาว extra นะครับเมื่อวานเอ่อ เอ็กซ์ตร้า เอ็กซ์ตร้าหลุดนะครับแล้วก็ hd หลุดเนาะสี่สามศูนย์สามเก้า สามัคคีโอ้วันก่อนฟาดสามตัวเมื่อวานเล่นผมเลย <laughs> เหมือนลาวพัฒนาเลยไม่มาห้าแปดหนึ่งนะไปเอาแปดห้าหนึ่งหนึ่งโอ้โห ทำแบบนี้ผมก็จุกสิครับ จุกสิเขาเล่นเบิ้ลหลัง คือหนึ่งหนึ่งห้าแปดอะได้นะ ไม่ไปนะ หนึ่งหนึ่งข้างบนอ่ะ อันนี้ไปเอาแปดห้าหนึ่งหนึ่งผมก็จุกสิเออ นะครับเล่นแบบนี้ผมจุก สามัคคีหลุดนะครับส่วนสตาร์เมื่อวาน เป็นไงบ้างนะในใบนี้มันอย่างน้อยมันจะต้องมีมาสักแนวทางนะสตาร์เมื่อวานโอเคฟาด หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่นะครับเข้าเด่นเข้าตัวนี้นะครับ เข้าเด่นสี่แล้วก็ตัวเจาะสี่เจ็ดนะครับอ่า ออกเจ็ดสี่ ตัวนี้ครับไม่เน้นแต่มาครับก็เจาะให้เจ็ดชุด อ่ะมันตามมันต่อวันนี้วันนี้นะครับเปิดหัวด้วย Extra เช้านี้เลยนะครับเป็นไงบ้าง Extra นี่ ระวังเลยนะวันก่อนเข้าเมื่อวานหลุด Extra วันนี้ผมให้เด่นไว้ที่ สี่ห้านะครับ สี่ห้า สี่หก เบิ้ลห้าห้า ห้าหก หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองหก สองเจ็ดนะครับสามตัวนะครับ ห้าสองหกเม็ดเดียว ชุดเด่นนะครับ ห้าหก สองหก สี่ห้า สี่หก ตามนี้ครับ ส่วน hd hd วันนี้เด่นที่ สามหก hd เนี่ยเบิ้ลบ่อยนะ สามสาม สามหก สามเก้า หกหก หกเก้าครับ สามตัวนะ สามหกเก้า เด่นที่ หกเก้า สามหก สามเก้าระวังเบิ้ลด้วยนะ เจาะแค่ห้าชุดพอจะมาไหม <laughs> เอออ่ะ ส่วนสามัคคีนะครับสามัคคีวันนี้น่าจะกลับมาแล้วนะเมื่อวานนี้เขาเล่นผมเพราะว่าวันก่อนผมแตกสามตัวนะครับ สามัคคีเด่นหนึ่ง สามนะครับ ตัวเจาะ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับ สามสองสามสี่ สามห้าสามตัวนะครับ ห้าหนึ่งสาม ชุดเด่น หนึ่งสาม หนึ่งห้า สามห้าครับ อ่าส่วนลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์จะเด่นที่ แปดเก้าครับ แปดเก้าตัวเจาะเนาะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เอ่อสามตัวนะครับ ห้าเก้าหกนะครับก็ระวัง ตัวเด่นด้วยนะครับ ชุดเด่นนะผมมองที่เก้าหก เน้นเก้านะครับ เก้าหก แปดสี่ เก้าห้า แปดหก แล้วก็อืม เก้าห้าเก้าหก แปดสี่แปดหก ประมาณนี้ครับเนาะชุดเด่นเขา โอเคเนาะก็ตามได้นะครับเก้าสี่ชุดหนึ่ง สวยงามอยู่นะ <laughs> ไม่อะประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ตามสีลาวก็ขอโชคดีนะครับ